เรามาเช็คพลังงานกันนะคะ ว่าตอนนี้ ดวงความรักของคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นเป็นอย่างไรให้พี่ไพ่ช่วยบอกทีนะคะ Queen of Cups 2เหรียญ King เหรียญ Ace of Wands อัศวินถ้วย ดีจังเลยพลังงานวันนี้ ตอนนี้เนี่ย คุณดู แบบ คุณดู มีเสน่ห์มากเลยนะคะ ตอนนี้คุณดูเป็นคนที่มีเสน่ห์เปล่งออกมามากมาย ใครเห็นใครก็รักคุณ คุณดูดึงดูดความรักมากเลยอ่ะ ใครเห็นคุณใครก็รู้สึกว่าคุณเนี่ย ทำไมดูเซ็กซี่ ดูแบบ ทำไมช่างดึงดูดใจได้ขนาดนี้ ทั้งๆที่คุณรู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้ทำอะไรเลย คุณก็เป็นตัวของตัวเอง คุณแค่กลับมารักตัวเอง แล้วคุณก็รู้สึกว่า คุณโฟกัสที่ตัวเอง คุณโฟกัสที่ความสุขของตัวเอง คุณตื่นรู้ คุณเข้าใจถึงความต้องการของตัวเองว่า ฉันต้องการอะไร ฉันคิดยังไง ฉันรู้สึกไงกับตัวเอง อะไรคือสิ่งที่ฉันปรารถนา คุณแค่เข้าใจความรู้สึกของตัวเอง คุณตื่นรู้แล้วว่าคุณควรจะทำอะไรเพื่อตัวคุณเอง คุณรักตัวเองในแบบที่ว่าไม่เห็นแก่ตัว และก็ไม่ได้รัก คนอื่นมากไปกว่าตัวเอง คุณจะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบคุณ คือคนที่จะเข้าหาคุณก็ต้องเข้าใจและรักในตัวคุณเช่นกัน พลังงานตอนนี้ของคุณเนี่ย ดูมีเสน่ห์ มีเสน่ห์มากๆเลยอะค่ะ ในขณะหากคุณเป็นชายหรือมีจิตใจเป็นชายอะคุณก็ดูดี ในแบบของคุณเลย คุณดูแบบเนื้อหอมอะผู้หญิงก็ อยากเข้าหาคุณ สาวๆ หรือเพศตรงข้ามเห็นคุณก็รู้สึกว่าแบบ ทำไม ผู้ชายคนนี้ ดูดีจังเลยอะดึงดูดฉันอยากได้เขาจังเลยอะ ฉันอยากจะบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้ฉันกับเขาได้คู่กันได้ไหมขอให้เขารักฉันได้ไหมขนาดนั้นเลยนะคะคุณดูมีเสน่ห์มากในช่วงเวลานี้ ในขณะที่ เขาหรือเธอคนนั้นคนที่คุณ คิดถึงนะคะหรือคนที่เคยคบกันเนี่ยหรือคนที่คบกันอยู่เนี่ย เขาเองก็ แอบส่องแอบมองคุณนะคะ เขารักคุณ คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาเป็นคนที่นิ่งๆสุขุม พูดน้อยเป็นคนที่ชอบแบบ อยู่คนเดียว หมายถึงว่าชอบปลีกวิเวก ชอบแบบ อยู่กับสัตว์เลี้ยง เขาเป็นคนใจดีนะคะ มีเมตตาและรักสัตว์ด้วยนะคะ แล้วเขาก็แบบเป็นคนที่ซื่อสัตย์ในความรักเช่นกัน เขาเห็นคุณค่าของความรัก คนคนนี้เนี่ยแอบชอบคุณ และชอบคุณมากด้วยนะคะ เขา แอบมองคุณตลอดเวลา คนคนนี้เนี่ย ชอบส่องคุณ แล้วก็ชอบมองคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ หากคุณมีสถานะไม่ชัดเจนต่อกัน หรือ ห่างไกลกัน หรือไม่ได้พูดกัน คนคนนี้เนี่ย เขาอยากจะกลับมาหาคุณตลอดเวลาเลย เขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ อยากจะมาบอกคุณว่าเขารักคุณ เขาไม่ได้ไปไหน เขายังรักคุณเสมอ เขาซื่อสัตย์กับคุณ เขาไม่มีใครเลย เขานั่งมองแต่คุณคนเดียว เขาส่องคุณตามสื่อโซเชียลต่างๆ คนคนนี้คิดเสมอว่าคุณคือคนเดียวที่ทำให้เขารู้สึก เติมเต็ม มีความสุข คุณเข้าใจเขาได้ ในทุกๆเรื่อง แม้ว่าคุณสองคนอาจจะดูแตกต่างกันเหมือนพลังหยินกับหยางเนี่ย แต่เมื่อมาประกบกัน มันดูลงตัว หากคุณ เป็นคนใจเย็น เขาเป็นคนใจร้อน มันก็พอมาอยู่ด้วยกันปุ๊บ มันก็กลายเป็นความพอดี เขารู้สึกว่าไม่มีใครเลยอ่ะ ที่จะทำให้เขารู้สึกได้ แบบรู้สึกลึกซึ้งได้ขนาดนี้เท่าคุณ คุณทั้งคู่อ่ะ ไม่กล้าที่จะพูดคุยกัน ไม่กล้าที่จะทักหากัน ต่างคนต่างคิดถึงกันอยู่ในมุมของตัวเอง ซึ่งพี่ไพ่บอกว่า อีกไม่นานนะคะ คุณทั้งคู่จะได้ มาพูดคุยกัน จะได้มาสารภาพรักกัน แค่รอเวลา ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างคิดถึงกันในมุมอยู่ในมุมของตัวเอง เขาเองก็แบบ อาจจะมีอีโก้หน่อยๆ มีความเป็นแมนเยอะ ไม่กล้าที่จะทักมาก่อน แต่ใจเนี่ยอยากจะ ทักมาใจจะขาดแล้วอ่ะ คุณเองก็ได้แต่เฝ้ารอภาวนาบอกเมื่อไหร่เขาจะทักมาสักทีนะ เราจะได้พูดคุยกัน เราจะได้ชัดเจนต่อกัน ไพ่บอกให้รอนิดนึงนะคะ ตอนนี้เนี่ย ให้เวลา ให้ทุกสิ่งทุกอย่างค่อยๆเป็นไปเรื่อยๆ ให้คุณรอคอยนิดนึง เดี๋ยวความรักครั้งนี้จะได้มาบรรจบกันแน่นอน จะได้มีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันแน่นอน เขาคนนั้นน่ะจะเป็นฝ่าย ทักเข้ามาหาคุณ และมีเกณฑ์ว่าอาจจะนัดทานข้าวหรือไปเที่ยวด้วยกันนะคะ หรือเหมือนเขาจะเตรียมของขวัญเล็กน้อยให้กับคุณด้วยอาจจะเป็นช่อดอกไม้ หรือ เป็นอะไรก็ตามที่ คุณเห็นแล้วรู้สึกว่า ยิ้มได้อะกุ๊กกุ๊กกิ๊บกิ๊บเห็นแล้วรู้สึกว่าน่ารักจังเลยผู้ชายคนนี้ทำไมช่างโรแมนติกขนาดนี้ เห็นเงียบๆนี้เหอะ แต่เวลาเขาโรแมนติกเขาก็ทำได้ดีเชียวนะคะ ขอให้ทุกคนที่ผ่านเข้ามาฟังคลิปแรนดอมนี้ น้อมรับแต่พลังงานบวกๆนี้ไปนะคะ ไว้พบกันใหม่กับหมอริชนะคะ สวัสดีค่ะ